ขอบคุณครับ
ได้ตัดสักทีเนาะ
ครับ ได้ตัดสักทีครับ
มันอยู่กับเรานานไหม
ก่อนเข้ารางวัลก่อนเอาเรื่องผมก่อน
อยู่กับเราไว้ก็6-7 เดือนไม่ได้ตัดผมเลยครับ ประมาณ7 เดือน
พี่มายรู้สึกไงว่ามันเป็นประเด็นแห่งชาติที่รู้สึกว่าเมื่อไหร่หรือสักที
ก็รู้สึกเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีคนถามแล้ว แต่เมื่อเช้าก็มีถาม
เออ
เออ
ตะกี้ก็มีถาม มีคนห่วงใยทรงผมผมเยอะมาก
เออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ
เออ
ในช่วงเวลานี้ครับ
อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ตัดสักที
มันเหมือนความรักอะครับทรงผมบางทีเราอยู่กับเขามาพักหนึ่งแล้วจะให้เราตัดเลยอ่ะมันต้องทำใจนิดนึง
อาวรเหรอ
ใช่อาวอ
อาวรนางเหรอ
ใช่อาวอนิดนึง
กี่เซน ที่หายไป
ก็ประมาณนี้แต่ว่ามันก็เปลี่ยนทรงไงฮะจากที่ผมยาวกำลังดัดผมสวยๆมันกลายเป็นผมที่สั้นลงมา
โอ้ เออ
เป็นสิงโตเหรอ
ใช่สิงโต
เอออันนี้มันยาวต่อจากในซีรีส์เลยไหมหรือว่า
พี่ถามกระแทกใจผมเหมือนกันนะวันนี้
ไม่ก็พี่มายบอกว่าผมยาวแล้วมันดูไม่เป็นทรงไง
เออ
ใช่ใช่
อันนี้คือมันต่อจากซีรีส์เลยไหมหรือว่านี่
คือจริงๆตอนซีรีส์คือเราพยายามไว้เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นฟอร์มผมยาวที่ต่อเขาเรียกว่าต่อกิฟอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายเรื่องเลยอ่ะตอนที่ไปถ่ายที่ฝรั่งเศสถ้าได้ดูตอนนั้นคือผมจริงแล้ว
อ่ะ
หลังจากนี้อีกนิดนึงมันก็ยาวที่มันม้วนแล้วสวย
ระหว่างเสียงรอบข้างกับเสียงในหัวเรา เราฟังอันไหนมากกัน
อ้าวต้องเสียงในหัวสิ
มันบอกว่าอะไร
ทำไม
มันบอกอย่าเพิ่งตัดเลยอย่าเพิ่งตัดเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ไว้ยาวขนาดเนี้ย
ไม่ครับครั้งแรกจริงๆไว้ยาวถึงสะดือเพื่อบริจาคให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งผมเคยไว้ช่วง25ถึง29
โอ้
30อะไรเงี้ยประมาณ 5-6 ปีที่ไว้ถึงสะดือแล้วก็ตัดออกเพื่อเล่น
เออ
KinnPorsche The Series ด้วยครับจังหวะนั้น
อ่า แสดงว่าการที่ผมยาวก็มีวิธีดูแลได้อะไรอย่างนี้
มีวิธีดูแลได้จริงจังกับเรื่องผมมากเลยนะ
ไม่
เขาเป็นห่วงเลย
เป็นผู้ชายไงเพราะว่าสระผมกว่าจะแห้งกว่าจะเปียก
ถ้าตามตรงเลยถ้าเอาตรงๆเลยคือมันเสียเวลาชีวิตในการเป่าในการไดร์แล้วเมื่อก่อนเราออกกำลังกายบ่อยมากออก
ปกติผู้ชายเขาไม่แบบวอรี่ไง เออ เออ
อ่า
กำลังกายเสร็จไม่สระไม่ได้ผู้ชายรังแค
ถูก
อ่า
โชคดีเรามี product ที่ดีเรามีอะไรที่ดีแต่ตอนนี้ยังไม่มีพรีเซนเตอร์
อ๋อโอเค
แต่พูดไว้ก่อนเหรอ
ได้เพราะเราเลือก
อ่าแสดงว่าแม้ผมยาวแต่คุณภาพผมก็
เรา ดีตอนนั้นอาจจะดูแลได้ไม่ดีมากแต่ตอนนี้ดูแลดีเพราะมี product ที่ดีจริงๆแต่ว่ายังไม่มีอะไรเข้าเลยเลยยังเอ่ยไม่
อ่า ย้ำ
โอเคโอเคเดี๋ยวหาให้
ได้
อ๋อกลัว
โอเค
เวลาพูดเสร็จกลัว insert ขึ้นมาอย่าง
เข้าได้
เออโอ
นี้เหรอ
ได้จริงๆอย่างนี้เลยฮะ
เค
แสดงว่าบอกแฟนๆได้เลยว่าโอเคแล้วทรงนี้
ก็จริงๆตรงอาจจะต้องตัดสั้นอีกหน่อยจริงๆยังมีโปรเจกต์ใหม่ๆเรื่อยๆครับก็ทรงผมเนี่ยผมว่าอาจจะช่วงชีวิตเนี่ยจะขึ้นกับ character หรือเรื่องราวที่เราจะ present แบบในชายในเมื่อเขาผมยาวเราจะเป็นผมสั้นแล้วมาต่อมันยิ่งจะดูเป็นสิงโตกว่าเดิมนะ
อืม
ใช่ครับ คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เออ
หรือถามเรื่องผมล้วนๆอ่ะโอเค
ไม่ก็อยากสงสัยมานานไงเพราะมีคนถามว่า
เมื่อไหร่จะตัด
บางคนก็ขัดใจไงว่าพี่มายไม่ตัดเพราะว่าเขาไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นทรงไง
ทรงผมอาจจะคุ้นจากแบบ KinnPorsche อะไรสั้น
ผมสั้นๆไงที่แบบเรียบแร่
slick ก็ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งอีกลุคหนึ่งต้องขอบคุณที่เป็นห่วงใยเป็นใยผมทรงผมจริง
มีชื่อให้นางไหม
ๆนี่
ลุคนั้นอ่ะ
ชื่อทรงผมกับชื่อลุค
เออ ใช่ชื่อลุกอ่ะ
ต้องมาแล้ว
<laughs> เสียงในหัวบอกว่าอะไร
ยัง
เสียงในหัวบอกว่าอะไร
ไม่ยุ่งได้ไหมคะเสียงในหัวบอก
ไม่เอาไม่ ผมช็อก ผมช็อกกูบอกไอ้อย่าถาม
เอาเหรอ เอาเหรอ
ไม่ยุ่งได้ไหมคะอะไรเงี้ย
ยิ่งกว่า โปรอีก ไม่พี่มายถามความวันที่ต้องตัดจริงๆอ่ะอันนี้คือตัดเพราะงานหรือว่าต้องตัดเพราะว่าจำใจต้องตัด
ครับ จริงๆเป็นทั้งสองอย่างจำใจด้วยเพราะงานด้วยแต่ว่ามันเพื่อให้ทีมทำงานได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ ทีมเบื้องหลังเขารู้สึกว่าเวลาเราไป present งานอะไรเงี้ยมันเหมาะขึ้น
character ใหม่ๆ
ใช่ครับมันคือ key ตรงนั้นมากถามว่าอยากตัดไหมตรงๆไม่อยากตัดแต่ว่าในเมื่องานที่เรารัก มันควรจะตัดผมก็ต้องตัด
เลือกยากไหมปกติเรา
ยาก
เป็นคนที่แบบฟรีสไตล์มากคือแบบว่าเป็นตัวเอง
เอาจริงๆนะผมก่อนจะตัดเนี่ยผมอมทุกข์อยู่อาทิตย์หนึ่งตัดเสร็จอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ผมแบบยัง
อะไรอาวรณ์เหรอ
คาราคาซังเรื่องผมเพราะว่าทุกวันหลังตัดก็จะมีคนถามเช้ากลางวันเย็น
แต่พอตัดมาทุกคนก็ยิ้มไปกับเรานะ
แบบนี้ว่า
ใช่ครับก็ชื่นชมกันซะส่วนใหญ่
ฉันเอง
ก็ดีใจ
ก็หล่อ
อันนี้นะเอาพูดไม่ต้องเสียงในหัวเอาตรงนี้เลยเพราะถ้าเสียงในหัวพี่ตกใจ
ได้ ดีใจก็จริงๆดีใจครับก็ดีใจที่ชอบแนะนำเราว่าแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าความชอบของผมยาวเป็นความชอบของผมส่วนตัวแต่ว่า
หน้าที่การงาน
เวลาเรา อะไรอย่างนี้ ทีมงานด้วยครับ
ยิ้มแล้วชอบใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่ไหมไม่พูดออกไปเสียงในหัวพี่ยังไม่พูด
บอกเสมอ บอกเสมอบอก
ได้ยินบ่อยเสียงในหัว
เอาเสียงในหัวเลยไม่ได้เสียงในหัวไม่ได้เสียงปากเป็นไงบ้างกับรางวัลที่ได้
โอ้ดีใจมาก
มาแล้ว
เพิ่งถามเรื่องรางวัล
ก็นี่ไง
พี่สงสัยมานานเรื่องผมไงไม่เจอไง
อ๋อ ก็ดีใจครับเพราะว่า คือ ผมไม่ได้คาดคิดจริงๆว่าจะได้รับรางวัลนี้แต่ผมแอบคิดอ่ะเหมือนที่พูดบนเวทีแอบคิดแอบฝันแล้วก็แอบฝึกตัวเองตลอดเพราะว่าเรายังเข้ามาในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงเต็มตัวได้ไม่กี่ปีเอง4 ปีจึงซึ่งผมอยากเป็นนักแสดงที่ดีเพราะว่าผมรู้สึกว่าการแสดงมันเป็นสิ่งที่สวยงามที่จะทำให้สิ่งที่เราอยาก present นะครับส่งต่อให้คนที่รับสารก็คือคนดู เขาได้อะไรดีๆรวมถึงเขามีความสุขระหว่างดู
จริงๆเหมือน agenda การมาเป็นนักแสดงของเราก็แบบ ก็เพื่อที่จะแบบทำให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ย วงการนี้เราตั้งใจเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือย้อนกลับไปผมเคยเห็นพี่แบบพี่ป๋อณัฐวุฒิอะไรก็เข้าวงการแบบจริงจังก็สัก 28 29ก็อายุใกล้ๆผมตอนนั้น
เออ เออ เออ
ผมก็เลยเอ้ยยังมีโอกาสอยู่นะก็เลยเนี่ยครับเพราะจริงๆการแสดงเราเคยทำมาก่อนจะทำจริงจังมาแล้วเราเห็นว่ามันคือสิ่งที่สวยงามเวลามันไปถึงจุดที่มันสนุกถึงจุดที่คนรับสารเขามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
เออเออ
ที่ตั้งแต่เราเล่นคินพอร์ชมาจนวันเนี้ย passion การเป็นนักแสดงมันมีแบบ
มันเป็น ครับ
มากขึ้น
เหนื่อยกับมันไหมหรือว่ามันแบบเพราะว่าช่วงหนึ่งพี่มายก็หายจากหน้าจอไปเลยอย่างเงี้ย
เหนื่อย อ๋อเพราะว่าตอนนั้นไปทำคอนเสิร์ตช่วงทำคอนเสิร์ตช่วงซ่อมเข่าอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วก็จริงๆแล้วเหนื่อยไหม ทำการแสดง เหนื่อยมากแต่ผมมีความสุขอ่ะผมจะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยขณะทำงานแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยจาก เรื่องอื่นไป
อืม หรือมันหมดกับ passion นะเพราะว่าเราถึงจุด
ในการเตรียมตัว ไม่
peak ในทุกๆผลงาน
โอ้พีคเลยเหรอขอบคุณครับ
ขอบคุณไปจากเลย เรื่องกูแล้วเนี่ย
พีคเลยเหรอ
ไปละ
คือผมมองว่า passion มันมีมาตลอดนะเพราะว่าผมเพิ่งอยู่ในวงการบันเทิงจริงๆจังๆที่เป็นนักแสดงได้ไม่สี่ปีเองครับ
อืมอืม
มันยังสั้นอยู่แล้วก็บทบาทในการนำเสนอมันมีอะไรอีกมากมายผมมีบทอีกเยอะเลยที่อยากเล่น อยากมีเป็นชัตเตอร์มีคนขี่คอก็ยังไม่เคยเล่น
อืม
เออ
เออ
ที่แบบ
มันผีเนาะ
ชอบหนังผีอยากเล่นหนังผีแบบหนังผีจริงๆหรือว่าอะไรที่เคยมันมีหนังเรื่องนึงชื่อ Face Off สมัยก่อนหนังฝรั่งไอ้ที่ 1992ที่เอาหน้ามาสลับกันตัวร้ายตัวดี
อ่าอ่า อ่านึกออกอ่า
อ๋อ
ผมชอบมากผมอยากเล่นบทอย่างนั้น
เข้าใจ
กับนักแสดงที่ชอบเหมือนกัน
อ่า
ผมว่ามันจะเจ๋งดีเป็นต้น ก็ นี่แหละครับ
จริงๆเรามีการนำเสนอค่ายเรามาเพราะด้วยความที่ค่ายเราชอบอะไรใหม่ๆเราชอบอะไรฉีก
ก็เนี่ยเริ่มนำเสนอตั้งแต่วันนี้เลยเรื่อง Face Off ที่สลับหน้าแต่เรื่องชัตเตอร์ขี่คอเขาทำบุปผาไปแล้ว
ๆ
ยังไงก็บุปผาราตรีก็ฝากด้วย
ทำไมถึงชอบหนังผี
ผมว่าหนังผีมันท้าทายในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการทำความเข้าใจ
อ๋อ เออ
เรารู้เลยว่าใครชอบใคร
อ่ะ
<laughs> หยอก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 
มาริโอมาริโอกับมิว
วิ่ง
อันนี้มันต้นตำนาน
อ๋อ
มาริโอพีค
รักแห่งสยาม
มาแห่งสยาม
ผมงั้นผมไปด้วยได้ไหม
อ้าว
ไม่เพราะว่ารักแห่งสยามคือเรื่องแรกที่เราดูแล้วเราโอ้โหเราประทับใจ
เออ โอเค
เจ๋งมากยังไงอาจจะขอตัวไปดูพี่โอ
แรง
ไม่กันไม่กันพี่ถามสุดท้ายเลยพี่มายเรื่องเอา
เอาเบียร์ข่าวหายไปไหน
หายไปแล้วกลับมาหายไปแล้วกลับมาที่ติดต่อในโปรไฟล์อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อมันอาจจะลวนครับพี่เพราะว่าคืออย่างนี้มันมีคนเขียนในแคปชั่นใน X หรือ Twitter บอกว่าเฮ้ยจะออกจากค่ายหรือยัง
อืม
เออ
ผมน่าจะยังพี่
เออ
น่าจะยังเพราะเราอยากทำงานดีๆให้คนดูอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ BeOnCloud เราเริ่มต้นมาด้วยกันผมถ้าออกจาก BeOnCloud จริงๆวันใดวันหนึ่ง มันคงเป็นการออกเพื่อเหตุผลที่ดีอ่ะแต่ว่ามันคงไม่ใช่เร็วๆนี้
อืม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  อืมพี่มายรู้สึกไงกังวลไหมกับเวลาเขาเถียงกันใน X ว่าออกไปเถอะไปอยู่เรือไม่ต้องเลยจะเออถ้าค่ายไปสอบ
ไม่กังวล มันเขาเรียกว่า มันก็เป็นความเห็นที่ผมก็เห็นเฮ้ยอ๋อมีความเห็นอย่างนี้เหรอ
อ่า อ่าอ่า
บางคนก็บอกว่าเฮ้ย พี่ไมค์ออกไปไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแต่จะเป็น คนที่อาวุโสที่สุดในบ้านนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อู้
อ๋อ
แค่ทุกวันนี้กูก็อาวุโสเกือบสุดแล้ว
ใช่
ไปไหนมันมีที่ไหนที่เราไปแล้วเราเด็กสุดบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ก็แอบคิดเหมือนกันก็จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่มีอะไรเลยครับ
เออ
ขอบคุณที่เป็นห่วงในทุกเรื่องเลยครับ
โอเค โอเค